โอเคครับเราก็ยังอยู่กับ Adaptive Cruise Control ครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 66 อันนี้ผมตั้งไว้100นะ ถ้าคันหน้าขับ100อยากจะรู้ว่าไปไหม นี่ผมไม่ได้อ่ะผมเอาขาขึ้นให้อ่ะ ไปละนี่ 95 96 97 98 99 100นี่อ่ะถ้าคันหน้ายังเร็วอยู่เราเพิ่มไป เราบวกไป 105 110 ทีนี้เราก็ความเร็วก็จะแปรผันตามคันหน้านะครับว่าคันหน้าช้าเราช้าคันหน้าเร็วเราเร็ว นี่เราตั้งไว้110ไม่เกินกฎหมายกำหนดแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเลนปุ๊บจากขวาปุ๊บเข้าไปซ้าย แล้วเจอรถคันหน้าที่ช้ากว่า นะครับผม มันจะทำยังไง รถจะฉลาดแค่ไหน คือมันดีนะระบบเนี้ยคือเดินทางไกลมันก็ไม่เมื่อยไม่เครียด เราสามารถผ่อนคลายได้นิดหน่อยก็คือมือเราเนี่ยยังจับพวงมาลัยได้อยู่ แต่รถเนี่ยปล่อยให้มันทำงานของมันไป เจอข้างหน้าแล้ว สมมุติว่าปุ๊บเราขับมาประมาณนี้ปั๊บ เฮ้ยรถหลังมาเร็ว รถหลังมาเร็วจังวิ่งอยู่106ปุ๊บเราเปิดไฟซ้าย ปั๊บหลบให้เขา ปุ๊บเขาจับคันหน้าเจอ ปุ๊บเขาชะลอให้เราเลย เห็นไหม นี่เลขลงมาเลย98 95เห็นนะเนี่ยเขาชะลอลงมาให้เราเลยจากเมื่อกี้นะครับ